สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่เพลินคนชอบปลูกค่ะ วันนี้แม่เพลินจะชวนเพื่อนๆมาทำปุ๋ยหมักนะคะ เป็นปุ๋ยหมัก ที่เราไม่ต้องหาซื้ออะไรเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นปุ๋ยหมักที่ราคาประหยัดราคาถูกมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นของที่เหลือใช้ในบ้านของเรานะคะ เป็นวัสดุที่เพื่อนๆทุกคนหาได้ค่ะเพื่อนๆ นี่เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะสิ่งแรกที่แม่เพลินจะใช้ก็คือ นี่เป็นหญ้านะคะเพื่อนๆ เป็นหญ้าที่ ป้าของแม่เพลินก็ตัดไว้นานแล้วค่ะ แล้วแม่เพลินก็ไปเก็บใส่สอบไว้นะ ว่าจะทำคลิป ให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ก็ไม่หาจังหวะหาเวลาไม่ได้นะ จนเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะเนี่ย เพียงแต่ว่าเราเอามาทำปุ๋ยหมักเนี่ยเพื่อเร่งและก็เพิ่มประสิทธิภาพให้เขากับเพื่อนๆ มีปุ๋ยหมักมีหญ้าสดนะ แล้วก็แม่เพลินก็มีปุ๋ยคอกด้วยค่ะเนี่ย แต่ปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยคอกเนี่ยเป็นปุ๋ยคอกที่แม่เพลิน หมักไว้นะคะ เพราะแม่เพลินไม่มีปุ๋ยคอกแห้งนะ นี่แม่เพลินใช้ปุ๋ยคอกหมักมา แล้วก็ตัวที่3ที่แม่เพลินจะใช้ก็คือนี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นใบไม้จ้ะ นี่เป็นใบไม้แห้งของแม่เพลินนี่เป็นใบมะม่วงนะคะ นี่แม่เพลินเก็บเอาแถวเนี่ยค่ะหน้าบ้านแม่เพลินเนี่ย เพื่อที่เราจะมาทำปุ๋ยของเราค่ะ เราไม่ต้องเอาไปเผาทิ้งนะ จ้ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย เดี๋ยวแม่เพลินจะใส่ใบไม้แห้งลงไปก่อนค่ะนี่ ใบไม้แห้งอ่ะแม่เพลินมีไม่เยอะนะเพราะแม่เพลินเอาไปทำปุ๋ยหมดนะคะ แต่หญ้าสดอ่ะแม่เพลินมีเยอะเพราะวันก่อนแม่เพลินอ่ะ เก็บใส่กระสอบเอาไว้ได้ 6-7 กระสอบค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่เพลินจะทำเรื่อยๆ แม่เพลินจะใส่หญ้า ใส่ใบไม้ใส่ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าจะใส่หญ้าเยอะหน่อย เราทำเป็นชั้นๆค่ะเพื่อนๆ ไม่มี กฎตายตัวว่าเราจะต้องใส่อะไรก่อนอะไรหลังนะคะเนี่ยแม่เพลินใส่แบบนี้นะใส่หญ้าลงไป เราไม่ต้องไปอัดเขาค่ะเพื่อนๆทิ้งลงไปหลวมๆแบบนี้เลย นี่ตัวที่สองแม่เพลินก็จะใส่เนี่ยค่ะแม่เพลินจะใส่หญ้าของแม่เพลินลงไป นี่เขาก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะเพื่อนๆเพียงแต่แม่เพลินอ่ะจะเอามาเพิ่มประสิทธิภาพให้เขาโดยการที่แม่เพลินเพิ่มปุ๋ยคอกลงไป นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย เป็นปุ๋ยชั้นดีเดี๋ยวแม่เพลินจะทำให้หมดเลยแม่เพลินมีหลายกระสอบมาก จะหมักทีเดียวไปเลย เพราะว่าไหนๆเขาก็จะย่อยอยู่แล้วเนาะเราก็ไม่ต้องทำหลายหน แล้วแม่เพลินก็จะใส่ ปุ๋ยคอกลงไปหน่อยค่ะเนี่ยแม่เพลินจะใส่ปุ๋ยคอกนะแม่เพลินจะเอาแต่น้ำนะเอาแต่เนื้อเขาค่ะเนี่ย พอดีปุ๋ยคอกแห้งของแม่เพลินหมด แม่เพลินก็จะ พอดีเลยเราก็ราดน้ำลงไปอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยเราก็ราดน้ำลงไปเลย ต่อมาแม่เพลินก็ใส่ใบไม้ เดี๋ยวใบไม้แม่เพลินหมดแม่เพลินก็จะใช้หญ้าอย่างเดียวหญ้าแห้งอย่างเดียว ทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ไม่ยุ่งยากทำง่ายๆ แม่เพลินก็ ใส่หญ้าก่อนเนาะ มันนี่ผ่านกล้องอีกแล้ว เนี่ยค่ะเป็นปุ๋ยหมักไนโตรเจนสูงค่ะเพื่อนๆเนี่ยเพราะว่า หญ้านะเหมือนเวลาวัวเขากินหญ้าใช่ไหมคะเพื่อนๆเนี่ยเหมือนกันเลย วัวเขากินหญ้าเขาถ่ายออกมาแต่นี่เราอะเอามาหมักเองโดยตรงเราไม่ได้ต้องไม้วัวกินนะเรามาทำเอง นี่แม่เพลินก็เอาขี้วัวใส่ลงไป ท้ายแม่เพลินก็จะใส่ใบไม้ แบบนี้แม่เพลินใส่ให้หมดเลย ที่บ้านแม่เพลินอ่ะเวลาใบมะม่วงหรือใบอะไรหล่นหรือพวกหญ้าพวกอะไรนะเวลาแม่เพลินถากหญ้าเพื่อนๆแม่เพลินไม่ทิ้งเลยค่ะ เมื่อก่อนเราไม่รู้คุณค่าเนาะ ใบไม้เราก็เผาทิ้ง หญ้าเราก็โกยเอาไปทิ้งหมด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ทิ้งเลย ทุกอย่างมีประโยชน์กับต้นไม้เราหมดเลยอยู่ที่ว่าเราจะนำมาใช้ยังไงแค่นั้นแหละ ตอนนี้แม่เพลินจะใส่ให้หมดเลย เนี่ยหญ้าเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยตอนแรกที่แม่เพลินโกยใส่ในกระสอบนะคะเพื่อนๆเนี่ย2 กระสอบเลยนะเพียงแต่ว่าแม่เพลินเอามาตั้งไว้ใช่ไหมตั้งไว้ในร่มอ่ะ เขา ก็ย่อยตัวเขาเองอะค่ะเขามีจุลินทรีย์ธรรมชาติเขาอยู่แล้วเนาะ เขาก็ย่อยตัวเขาเอง ทีนี้แหละต้นไม้เรางามแน่ๆไนโตรเจนสูงมาก หญ้าที่บ้านแม่เพลินที่ตัดก็เป็นหญ้าอ่อนๆค่ะเพื่อนๆไม่ใช่เป็นหญ้าคาหญ้าอะไรนะเป็นหญ้าที่ว่าวัวก็ชอบกินนะคะเพราะเมื่อก่อนนะบ้านแม่เพลินนะแม่เพลินเลี้ยงวัว นี่เสร็จแล้วค่ะ อันดับสุดท้ายที่แม่เพลินจะใส่ข้างบนก็คือเนี่ยค่ะขี้วัวแม่เพลินก็จะใส่เขา เราก็จะได้แล้ว ปุ๋ยหมักของเรา1ตะกร้า แม่เพลินก็จะใส่ขี้วัว แล้วก็เป็นการรดน้ำไปในตัวเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย ปุ๋ยคอกก็มีจุลินทรีย์ ของเขาอยู่แล้ว ใส่ให้หมดเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ แม่เพลินทำแค่นี้นะคะ จากเพื่อนๆเนี่ยหลังจากที่เราทำ เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเพื่อนๆก็เอาเขาไปวางไว้ในที่ร่มนะคะใต้ต้นไม้หรืออะไรก็ได้ค่ะแล้วก็เอากระสอบก็ได้ค่ะนี่เอามาคลุมหน้าเขานะเราเอากระสอบแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อจะเก็บความชื้นของเขานะเนี่ยเอากระสอบเนี้ยค่ะมาคลุมหน้า เขาไว้นะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็มารดน้ำให้เขาค่ะอย่างน้อยก็วันละ1ครั้งนะเขาจะเป็นเร็วค่ะเพื่อนๆเขาจะย่อยเร็วมากเลยนะเพื่อนๆทิ้งไว้สัก1เดือนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ จนเราเห็นว่าเขายุบนะคะเขายุบตัวแล้วเขาย่อยละเอียดดีแล้ว หลังจากวันที่เพื่อนๆหมักเอาไว้นะเพื่อนๆอาจจะเสริมด้วยการเอาEM ก็ได้ค่ะเพื่อนๆผสมน้ำแล้วมาลดนะหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้ค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้มาลดเขานะคะจนเขาย่อยอะค่ะพอเพื่อนๆเห็นว่าเขาย่อยแล้วอยากจะเอาเขาไปใช้นะคะก็อย่าเพิ่งเอาเขาไปใช้เลยนะเพื่อนๆต้องเอาเขาไปเอาไปตากแดดนะคะคือบางทีเราก็เอาไปฆ่าพวก เชื้ออะไรที่อยู่ในปุ๋ยของเราก่อนนะคะปุ๋ยหมักเรานะอาจจะเป็นหนอนหรือเป็นเชื้อโรคอะไรเราไม่รู้นะคะเพื่อนๆเอาไปตากแดดผึ่งแดดสัก 2-3 วัน หลังจากนั้นเราก็เก็บเอาไว้ใส่ในกระสอบของเพื่อนๆหรือว่าใส่ในลังใน ลังโฟมของเพื่อนๆที่มีนะตามที่ใครจะมีอะไรสะดวกนะคะ เดี๋ยวแม่เพลินจะพาเพื่อนๆไปดู ที่แม่เพลินทำเอาไว้แล้วค่ะครั้งที่แล้วแม่เพลินทำเอาไว้น่าจะประมาณ2 เดือนแล้วค่ะเพื่อนๆเมื่อเช้าแม่เพลินเพิ่งเอามาตากแดดค่ะเพราะว่าแม่เพลินจะเอาตะกร้านี้ค่ะมาทำปุ๋ยต่อแม่เพลินก็เลยเอาเขามาตากแดดก่อน หลังจากให้เขาแห้งสนิทแล้วแม่เพลินก็จะเก็บเขาไว้ในกระสอบเอาไว้ใช้ใส่กับต้นไม้ของเราค่ะไปค่ะเพื่อนๆไปดูที่แม่เพลินทำกันค่ะ จ้าเพื่อนๆนี่ไงคะนี่เป็นปุ๋ย หมักของแม่เพลินนะคะ นี่แม่เพลินหมักไว้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะเนี่ยหมักจากครั้งที่แล้วแม่เพลินหมักใบไม้กับพวกเศษหญ้าค่ะเพื่อนๆเศษหญ้าสดเหมือนกันเลย นี่เมื่อเช้าแม่เพลินเอามาตากแดดนะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่เพลินจะตากอีกสักวัน2 วันให้เขาแห้งสนิทก่อนนะคะ นี่แล้วแม่เพลินก็จะเอาไปเก็บไว้ในกระสอบค่ะ นี่คือปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ดินปลูกนะคะ นี่เวลาใส่ต้นไม้เราใส่เยอะไม่ได้นะเพราะจะเค็มนะคะเพื่อนๆเพราะนี่คือปุ๋ยค่ะเนี่ย จากหญ้าจากใบไม้แล้วก็จากปุ๋ยคอกที่เราทำครั้งที่แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวแม่เพลินจะผึ่งแดดเพราะว่าอีกสัก2-3 แดดแล้วแม่เพลินก็จะเก็บเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยจ้า ค่ะสำหรับวันนี้แม่เพลินก็ชวนเพื่อนๆมาทำ ปุ๋ย หมัก ราคาถูกนะคะเพื่อนๆปุ๋ยที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาที่ไหนเลยนะคะเอาเศษใบไม้ใบหญ้าของเราที่บ้านมาทำกันนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นก็ลองทำดูเหมือนแม่เพลินนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาชมคลิปของแม่เพลินนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เพลินด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ